สำหรับวันนี้นะครับผมก็มีแอปหาเงินฟรี True Money Wallet นะครับผมเป็นการเล่นเกมเลือกรูปภาพง่ายๆนะครับผมเป็นแอปมาใหม่ด้วยนะครับเดี๋ยวจะสอนวิธีการสมัครการใช้งานการทำเงินนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับอันนี้เนี่ยก็เป็นตัวอย่างให้เราเลือกนะครับเขาจะมีเวลาจำกัดให้เราที่ด้านบนนะครับแล้วก็จะมีรูปภาพให้เราเลือกในรูปถัดไปเนาะรูปภาพก่อนหน้านี้คืออะไรนะครับเป็นรูปจิ้งจอกใช่ไหมเราก็เลือกจิ้งจอกไปนะแล้วก็ให้เราดูรูปภาพนี้ไว้นะครับพอในรูปถัดไปเนี่ยมันก็จะขึ้นรูปนี้มาให้เรากดตามรูปที่มันขึ้นก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับการถอนเงินนะครับก็จะเป็นการถอนเงินเข้าในส่วนของ True Money Wallet นะครับถอนเงินขั้นต่ำเริ่มต้นที่ สิบ บาทเท่านั้นนะครับเดี๋ยวผมจะสอนว่าวิธีการเล่นการทำเงินการถอนเงินเนี่ยต้องทำอย่างไรไปดูในคลิปกันเลยนะครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี Channel นะครับวันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับในส่วนของแอปทำเงินฟรี True Money Wallet นะครับเป็นแอปใหม่นะครับที่หลายๆคนเนี่ยรีวิวกันในกลุ่มค่อนข้างเยอะการเล่นก็ง่ายนะครับผมทำเงินเข้า True Money Wallet ได้ขั้นต่ำเริ่มต้นที่ สิบ บาททำอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูในคลิปนี้กันเลยนะก่อนอื่นนะครับเราต้องดาวน์โหลดแอปที่ใช้ในการเล่นเกมทำเงินกันก่อนนะครับตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีนะครับบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับที่ตัว Google Play นะครับใครต้องการดาวน์โหลดก็สามารถพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามด้านซ้ายมือได้เลยนะครับสำหรับแอปที่ใช้ในการทำเงินนะครับผมก็เป็นแอปนี้เลยนะครับรูปตามนี้นะครับผมถ้าเราค้นหาแล้วเนี่ยไม่เจอแอปก็สามารถกดลิงก์ดาวน์โหลดได้นะครับตรงคอมเมนต์ปักหมุดจะมีลิงก์การดาวน์โหลดแนบไว้ให้นะครับสามารถกดติดตั้งดาวน์โหลดลงในเครื่องได้เลยถ้าเราสมัครผ่านลิงก์เนี่ยก็ได้นะครับจะค้นหาเองก็ได้เหมือนกันนะครับพอเราติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับเราไปดูขั้นตอนการสมัครได้เลยนะสำหรับวิธีการสมัครนะครับเมื่อเราติดตั้งแล้วก็เปิดแอปขึ้นมานะครับในหน้าแอปเนี่ยมันก็จะขึ้นเป็นเมนูแบบนี้เลยเป็นเมนูภาษาไทยนะครับการสมัครนะครับให้เรากดไปที่สามขีดวงกลมด้านบนขวามือนะครับพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยในการสมัครเนี่ยเขามีเพียงหนึ่งช่องทางให้เราเลือกนะก็คือเข้าสู่ระบบด้วยตัว Google นะครับ Google เนี่ยก็คืออีเมลนะให้เรากดเข้าสู่ระบบตรงหน้านี้ได้เลยพอเราเข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้วเนี่ยทางแอปเนี่ยเขาก็จะแนะนำนะครับขั้นตอนวิธีการเล่นให้เราเราก็เล่นตามที่เขาแนะนำได้เลยนะครับกดตรงคำว่าท้าทายนะจากนั้นเนี่ยเขาก็บอกว่าให้เราจำภาพนี้ไว้นะครับแล้วก็กดต่อไปจากนั้นเนี่ยก็ให้เรากดฉันพร้อมแล้วนะครับต่อมานะครับผมเขาก็จะมีเวลาให้เราดูที่ด้านบนขวามือมีเวลานับถอยหลังนะครับอยู่ที่ ยี่สิบ วินาทีกดต่อไปได้เลยตรงด้านล่างตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมีรูปภาพให้เราดูว่าภาพก่อนหน้านี้เนี่ยที่เราดูมาเนี่ยคือรูปภาพอะไรนะครับเมื่อกี้เนี่ยเป็นรูปกระต่ายใช่ไหมแล้วก็กดตรงรูปกระต่ายต่อไปก็ให้เราดูที่รูปตรงนี้นะครับเป็นรูปใบไม้นะต่อไปก็กดที่รูปใบไม้นะครับอันนี้เป็นรูปนะครับผมต้นไม้นะครับเราก็เลือกนะครับผมพอเราทำจบแล้วเนี่ยเราจะได้รับคะแนนขึ้นมาแบบนี้เลยในส่วนของคะแนนนะครับเราสามารถกดเคลมคูณสิบได้แต่ถ้าเราไม่รับคูณสิบก็กดขอบคุณก็ได้นะครับผมตรงไม่ขอบคุณนะต่อมานะครับผมตรงนี้เนี่ยจะได้รับในส่วนของคะแนนและเข้าร่วมตารางคะแนนแบ่งปันรางวัลอ่าเราสามารถกดต่อไปได้นะครับกดเรียกร้องได้เลยนะครับก็กดเรียกร้องตามที่เขาแนะนำได้เลยนะแล้วก็เป็นคะแนนของฉันนะครับแล้วก็สามารถกดเข้าไปดูได้นะอันนี้ก็เป็นตารางคะแนนให้เราดูว่าคะแนนที่เรา มีเนี่ยมันมีเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็จะเป็นค่าเงินบาทให้เราดูด้วยนะครับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับในส่วนของขั้นตอนวิธีการสมัครก็ประมาณนี้เลยนะครับสมัครไม่ยากนะครับการเล่นก็ตามที่เขาได้แนะนำสอนเราตั้งแต่เริ่มเลยแต่ถ้าเราดูแล้วยังไม่เข้าใจในส่วนของการแนะนำของแอปนะเดี๋ยวผมจะแนะนำให้ทีละเมนูนะครับเริ่มจากด้านบนเลยนะครับจะเป็นคะแนนเหรียญทองหัวใจแล้วก็จำนวนเพชรนะครับอันแรกนะครับรูปในส่วนของคะแนนเหรียญทองเนี่ยจะเป็นในส่วนของการถอนเงินเวลาเราจะทำการถอนเนี่ยให้เรากดไปตรงคะแนนเหรียญทองของเรามันก็จะมีเหรียญทองแล้วก็คำนวณเป็นเงินบาทให้เราดูเลยว่ากี่คะแนนจะเท่ากับเงินเท่าไหร่นะครับการถอนเงินก็เป็นวิธีการถอนเงินผ่าน True Money Wallet นะครับนี่ครับนะครับใส่เบอร์ของ Wallet ในการรับเงินได้เลยนะครับเป็นบัญชี Wallet นะเพิ่มลงไปแล้วก็กดบันทึกได้เลยนะครับผมยังมียอดไม่ครบนะขั้นต่ำคือสิบบาทถึงจะทำการถอนได้นะส่วนตัวหัวใจตรงนี้เนี่ยจะเอาไว้ใช้ในการเพิ่มชีวิตนะครับชีวิตในการเล่นเกมนะเพชรนะครับผมตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นร้านค้านะครับในส่วนของร้านเพชรคงเหลือนะครับตัวเพชรเนี่ยเราสามารถเอามาซื้อในส่วนของนาฬิกาการเฉลยนะครับแล้วก็การข้ามนะครับผมแล้วก็หัวใจเพิ่มเติมได้สำหรับตรงนี้นะแต่ว่ามันใช้เพชรในการซื้อค่อนข้างเยอะเลยนะต่อมานะครับในส่วนของการท้าทายตรงนี้นะครับเราสามารถกดเข้าไปเล่นได้นะครับผมอันนี้ก็เป็นรูปงูนะครับเราก็กดฉันพร้อมแล้วนะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเขาแนะนำให้เราใช้อุปกรณ์ในการเฉลยนะครับนี่ครับก็กดแบบนี้แต่เมื่อกี้เนี่ยเป็นรูปหมีนะเมื่อกี้ก็เป็นรูปนกนะครับนี่เขาก็จะสอนวิธีการเล่นแล้วก็กดเคลมในการคูณสิบได้เลยนะครับนี่คือขั้นตอนการเล่นนะฮะประมาณนี้นะครับลองเล่นดูได้นะครับผมกระต่ายนะครับดูรูปภาพให้ดีอันนี้เขาก็เฉลยให้แล้วก็กดเลือกกระต่ายรูปนกนะครับผมรูปเสือนะนะครับรับประมาณนี้อันนี้คือขั้นตอนการเล่นนะครับขอแสดงความยินดีนะครับคุณได้ทำการแนะนำผู้เล่นใหม่เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับก็กากบาทปิดไปนะครับได้รับมาที่ แปดพัน คะแนนเมื่อกี้เลยนะครับต่อมานะครับเรามาดูที่คะแนนนะครับเมนูแรกนะฮะคะแนนของฉันนะครับเราก็มาดูว่าคะแนนของเราเนี่ยได้รับเท่าไหร่มีกี่ดาวนะครับมันก็จะขึ้นให้เราดูเนาะตอนนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบดาวนะครับก็ให้เราเล่นไปเรื่อยๆนะครับในการเก็บยอดเงินนะครับส่วนในส่วนของการเล่นเกมฟรีนะครับตรงรูปจอยเกมจอยเกมตรงนี้เนี่ยจะมีเกมต่างๆให้เราเลือกติดตั้งในการดาวน์โหลดรับคะแนนเหรียญทองเพิ่มเติมแต่ว่าตรงนี้เนี่ยเราต้องเปิดการอนุญาตการเข้าถึงตรงหน้าเกมก่อนถ้าเรายังไม่เปิดเราจะเข้าหน้านี้ไม่ได้แล้วก็กดอนุญาตแล้วก็เข้ามาดาวน์โหลดเกมตรงนี้ในการทำภารกิจเพิ่มเติมได้เลยนะครับต่อมาเรามาดูที่การชวนเพื่อนนะครับการเชิญชวนหรือว่าการเชิญเพื่อนตรงนี้เนี่ยทุกคนสามารถทำได้เหมือนกันนะครับการแนะนำเนี่ยก็กดเชิญทันทีแล้วก็แชร์ไปยังช่องทางออนไลน์ต่างๆของเราได้เลย Facebook Twitter ไลน์ YouTube TikTok สามารถเอาไปโปรโมตต่อได้เลยนะครับรหัสอ้างอิงหรือว่ารหัสโค้ดของเราดูตรงนี้ได้เลยนะสามารถเอาไปเชิญเพื่อนต่อได้ประมาณนี้ต่อมานะครับผมการฝึกฝนนะครับตรงรูปดัมเบลนะฝึกฝนตรงนี้กดเข้ามาแล้วก็กดอันแรกเลยนะครับจำภาพนี้ไว้แล้วก็กดเริ่มนะครับรูปงูนะรูปอันนี้ต่อนะครับรูปนกนะนี่คือการเล่นนะครับผมประมาณนี้แล้วก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับเพื่อที่จะทำการปลดล็อกระดับนะครับผมนี่ครับก็จะมีตรงนี้นะครับปลดล็อกจากระดับสูงสุดที่ยี่สิบนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ระดับห้าใช่ไหมแล้วก็เล่นให้ถึงระดับยี่สิบแล้วก็ปลดล็อกผ่านด่านไปเรื่อยๆนะครับในการรับคะแนนที่เพิ่มขึ้นต่อมาด้านล่างนะครับผมเป็นการป้อนรหัสอ้างอิงนะครับตรงนี้เนี่ยก็ ให้เราเนี่ยใส่รหัสอ้างอิงของเพื่อนได้เลย มีของเพื่อนใช้ของเพื่อนได้ ใครยังไม่มีรหัสโค้ดครับก็ดูที่ด้านซ้ายมือผมจะขึ้นไว้ให้แล้วกัน สามารถกรอกตามที่ผมขึ้นไว้ได้นะ ตามความสะดวกความสมัครใจของเพื่อนๆได้เลยว่า จะทำการกรอกรหัสโค้ดของใครมีของใครใช้ของคนนั้นก่อนได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่รหัสโค้ดตามที่เขาแนะนำผมแล้วกันเนาะ ตรงนี้นะครับผมก็ได้ใส่รหัสโค้ดของน้องกายนะครับที่เขาแนะนำผมมานะครับอ่ะผมก็กดส่งไปเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะได้รับคะแนน หนึ่งพัน นะครับ ประมาณนี้นะครับในส่วนของการกรอกรหัสโค้ดนะ ก็กรอกไปเรียบร้อยนะครับ คะแนนเพิ่มเป็น เก้าพัน นะครับ นี่คือการกรอกรหัสการเชิญเพื่อน มีของใครก็ใช้ของคนนั้นนะครับ ผมกรอกของคนที่เขาแนะนำผมนะ ผมก็กรอกไปประมาณนี้นะครับ ส่วนด้านล่างนะครับมีการติดตามต่อไปนะครับอ่ะตรงนี้นะครับก็รอดูได้ว่าจะมีอะไรเพิ่มเข้ามาใหม่นะครับ ส่วนการถอนเงินก็ตามที่ผมได้แจ้งไปด้านบนนะครับ ก็ให้เรากดตรงยอดคะแนนของเรานะครับ แล้วก็กดถอนเงินเข้า wallet ได้เลยสำหรับคะแนนที่จะใช้ในการถอนเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปถอนให้ดูในครั้งถัดไปแล้วกันก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็มีแอปหาเงินฟรี Truemoney Wallet นะครับผมเป็นการเล่นเกมเลือกรูปภาพง่ายๆนะครับผมเป็นแอปมาใหม่ด้วยนะครับเดี๋ยวจะสอนวิธีการสมัครการใช้งานการทำเงินนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับอันนี้เนี่ยก็เป็นตัวอย่างให้เราเลือกนะครับเขาจะมีเวลาจำกัดให้เราที่ด้านบนนะครับแล้วก็จะมีรูปภาพให้เราเลือกในรูปถัดไปเนาะรูปภาพก่อนหน้านี้คืออะไรนะครับเป็นรูปจิ้งจอกใช่ไหมครับเราก็เลือกจิ้งจอกไปนะแล้วก็ให้เราดูรูปภาพนี้ไว้นะครับพอในรูปถัดไปเนี่ยมันก็จะขึ้นรูปนี้มาให้เรากดตามรูปที่มันขึ้นก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับการถอนเงินนะครับก็จะเป็นการถอนเงินเข้าในส่วนของ True Money Wallet นะครับถอนเงินขั้นต่ำเริ่มต้นที่ สิบ บาทเท่านั้นนะครับเดี๋ยวผมจะสอนว่าวิธีการเล่นการทำเงินการถอนเงินเนี่ยต้องทำอย่างไรไปดูในคลิปกันเลยนะ